ผมจะไม่จะต้องมานั่งพูดตอนนี้เพราะเมื่อคืนนี้มีคลิปเสียงว่อนไปหมด อย่าพูดไปเรื่อยเปื่อยถ้าคุณรู้ทุกเรื่องแล้วคุณอาจจะหนาวก็ได้ผมเป็นคนชัดเจน ไม่มีใครผมไม่รู้ผมเกิดมาอยู่บนความชัดเจนแล้ว ผมไม่อยากให้ใครถูกหลอก ผมไม่อยากให้ใครเสียเปรียบใคร ผมชัดเจนเสมอ นะฮะถ้า ถ้าติ่งยังด่าบริษัท นะฮะยังละลานไปเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัดมันคือผลร้ายที่จะเกิดกับตัวน้องเขาพูดได้เลย นะฮะมันเป็นผลร้ายที่เกิดกับตัวน้องเขา นะฮะสักวันหนึ่งถ้าเราทนไม่ได้เราอาจจะพูดทุกอย่างที่คุณไม่รู้ก็ได้ใครจะรู้ คุยมาได้มีแม่เป็นหมื่นทำไมจะเลี้ยงไม่ได้อืมก็เลี้ยงสิเพอเจอร์เพอเจอร์อย่างรุนแรงคุณรู้จัก อะไรมากมายหรือเปล่าคุณรู้ทุกอย่าง ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหน ใครรู้บ้างในบริษัทไม่มี ทำอะไรก็เอาแต่ใจตัวเอง ไอ้บ้านที่คุณพูดพูดพูดอ่ะสามสิบล้านอ่ะมันเขาอยู่เหรอมีเหรอเพ้อเจ้อ อวดรู้อวดเก่งถ้าแฟนคลับไม่หยุด รับรองได้ว่าไม่มีทางออกแน่นอนผมบอกก่อนนะ พูดไปเรื่อยอวดรวย อวดเก่งอวดรู้ทั้งๆที่สิ่งที่คุณรู้คือผิด เข้าใจคำว่าผิดไหม ผมเป็นเจ้านายสูงสุดผมยังไม่รู้เลยตอนนี้เขาไปอาศัยอยู่ตรงไหน เขาไม่บอก แฟนคลับรู้ไหมล่ะ ทุกครั้งก็ต้องไปเริ่มต้นที่คอนโดอ่ะ แต่จริงๆอยู่ไหนล่ะมีใครรู้บ้างอย่าให้พูดไปมากกว่านี้นะผู้หญิงมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้เพี้ยนนะ แฟนคลับมีสติสักนิดหนึ่ง หยุดได้แล้วนะ หยุดตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้ายังก้าวก่ายผมก้าวก่ายบริษัทก้าวร่วงบริษัท คุณอาจจะรู้เรื่องที่คุณตื่นเต้นและเร้าใจและไปจากกันก็ได้ใครจะรู้เพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วนะนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายพี่แวนก็เตือนแล้ว ทุกวันนี้คนทั้งบริษัทยังไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน ไม่ต้องถามเรื่องหมดสัญญา ไม่ใช่สาระอยู่อีกนาน ผมขอเตือนนะ เป็นครั้งสุดท้าย ผมไม่เคยทำร้ายใครแต่ผมต้องการปกครองคน ต้องการพัฒนาคน ต้องการให้โอกาสคน ต้องการให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น และเราต้องอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผย ช่วยเหลือกันได้ ปกครองกันได้ ดูแลกันได้ สั่งสอนกันได้ ตัวเป็นน้ำล้นแก้วหรือ เอฟ ซี ส่งเสริมให้กลายเป็นน้ำล้นแก้วจะไม่มีใครดึงสติให้อีกแล้ว เมื่อนั้นก็ให้ใครคนใดคน อยากดึงก็ดึงไปเลย เพราะตอนนี้เราไม่ได้รู้เรื่องส่วนตัวเขามากมาย นะฮะไม่รู้ อืม อยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยมีใครรู้ล่ะ แหมแล้วแฟนคลับก็พูดจัง บ้านสามสิบล้านนู่นนี่นั่น คุณรู้เหรอ ว่าเขายังอยู่ที่นั่นน่ะ รู้ก็มาบอกกันหน่อยละกัน อยู่ยังไงอยู่ที่ไหน ผู้ติดตามยังไม่ค่อยรู้เลย ผมพูดให้ฟังไงเพราะผมฟังคลิปเสียงแฟนคลับแล้วเพ้อเจ้อผมพูดเลยเพ้อเจ้อสิ่งที่คุณพูดคือโคตรไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ได้มีแบบที่คุณพูดแล้วเออ หุบปากได้แล้ว เลิกพูดเถอะค่ะน้องก็แย่แล้วใช่ถ้าตราบใดที่แฟนคลับยัง อยู่มันก็จะเป็นแบบนี้ผมพูดเลยผมเป็นคนไม่เคยกลัวผมไม่เคยไม่เป็นคนไม่เคยกลัว ผมเป็นคนไม่เคยกลัว เอาความจริงมาสู้กันมาผู้หญิงมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้นิสัยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่หยุด ก็ช่วยไม่ได้ผมก็ต้องปกป้องตัวเองปกป้องบริษัทไปสิไปตามว่าน้องอยู่ไหน อยู่ยังไงไปสิไปตามตามได้แล้วมาบอกผมด้วยเพราะเขาก็ปิดเป็นความลับโดเนทกันเข้าไปเถอะ เอาเลยผมบอกเลยนะ ถ้ายิ่งด่าบริษัท ถ้ายิ่งด่าผม เพราะว่าสิ่งที่ต้องเปิดเพราะว่าคุณมาโจมตีแล้วคุณพูดแบบ เออพูดแบบเพ้อเจ้ออะ พูดแบบ เอาข้อมูลที่มันไม่จริงมานั่งสาธยายไร้สาระ connection เยอะนู่นนี่นั่น ชื่อดาราคนนั้นคนนี้ก็นั่นแหละแก๊งเขาทั้งหมดเลยนะ นั่นแหละ ไปดูสิผู้จัดการคือใครนั่นแหละไปดู มีทั้งดาราชายมีทั้งอะไรเนี่ยไปดู เป็นอะไรไม่หยุดไม่หยุดหรอกถ้าคุณไม่หยุดผมก็ไม่หยุด ก็คุณไม่หยุดไง คุณเอาสิทธิ์อะไรมาโจมตีบริษัท อย่ามาแรงใส่นะบอกไว้ก่อน บริษัทไม่เคยง้อใครนะ มีเสียงคลิปเสียงว่อนไปหมดโชว์รวยโชว์ป๋า ผมไม่ชอบเด็กที่ดูแลไม่ได้เออผมพูดตรงๆผมไม่ชอบ อยู่ที่ไหนกินยังไงอยู่กับใครหรือจะเป็นยังไงถ้าตราบใดที่มีความลับกับผมและความลับกับคนในองค์กรเยอะแยะมากมายกลายเป็นโลกส่วนตัวมันดูยากมันดูยากมันดูยาก มันดูยากทุกคน นั่นแหละ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะติ่งนั่นแหละ ป้องโดยที่ไม่ดูข้อสุดท้ายทุกคนเตือนหมดแล้วนะพี่ฟ้าก็เตือนกลางๆพี่แวนก็เตือน ผมก็เตือนเตือนกันหลายระลอกแล้วนะ อืม มีสติได้แล้วเปลี่ยน topic ดีกว่าไหมคุณจะได้รู้อะไรบ้าง อย่ามัวแต่มาด่าบริษัท ผมเองก็ไม่ได้อยากให้ใครต้องโง่กว่าใครหรอก ผมเตือนเป็นครั้งเกือบจะสุดท้ายแล้วอะ แฟนคลับ <coughs> ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเอาเอง ยุ่งเกี่ยวกับบริษัท หยุดโจมตีกล่าวหาบริษัท หยุดพูดจาในสิ่งที่คุณไม่รู้จริง แล้วไปพูดถึงความอลังการปังเวอร์ หยุด หยุดได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ เพราะสิ่งที่คุณพูด มันไม่มีแล้ว คุณไม่ต้องพูด หยุดทำร้ายน้องด้วยวิธีการด่าบริษัทได้แล้ว เพราะบริษัทก็ไม่ทราบว่าน้องอยู่ที่ไหน พักยังไง เขาก็ไม่เคยบอกผม แล้วก็ไม่บอกใคร ถ้าไม่หยุดเหมือนกับคุณกำลังทำร้ายน้องมากขึ้น คนเรานะ มันต้องมีสติ มันอย่าเพ้อเจ้อ ดูข้อเท็จจริง รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี นะ โอเค อย่าตามใจโดยคุณไม่รู้เรื่อง